พี่น้องๆที่รักทั้งหลายครับ ถ้าปฏิเสธวัฏสงสาร นอกจากจะทำให้จิตวิญญาณวิบัติที่เราเล่าให้ท่านฟังมาทั้งหมดแล้ว มันจะทำให้ดาวเคราะห์โลกดวงนี้วิกฤตด้วยครับ โลกจะวิกฤต โลกนี้หรือดาวเคราะห์โลกเสรีนี้จะวิกฤต ความวิกฤต เรามีตัวอย่างจะบอกท่าน เราจะไม่บอกทั้งหมด แต่ดาวเคราะห์โลกดวงนี้จะวิกฤต ถ้าท่านพากันหนีออกไปจาก ดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้หมดตีนไม่ติดดิน ไปลอยอยู่ข้างบนตีนไม่ติดดิน ไม่เป็นคนสองมิติ ท่านเป็นสิ่งที่มีชีวิต ที่พระบิดาทรงกำหนดสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นเพื่อนร่วมงานกับโลก ถ้าโลกไม่มีเพื่อนผู้ร่วมงาน สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือดาวเคราะห์โลกจะหมุนรอบตัวเองช้าลง เพราะไม่มีแรงเหวี่ยงหมุน เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากไม่มีความรัก จากจิตมนุษย์ที่เป็นสิ่งมีชีวิต มีแต่จากต้นไม้ต้นไร่ที่เป็นสิ่งมีชีวิตและสัตว์เล็กๆน้อยๆมันยังไม่มีพลังงานความรักมากพอที่จะช่วยทำให้ โลกนี้เหวี่ยงหมุนรอบตัวเองอย่างต่อเนื่องได้ มันถ้าท่านพากันหนีไปจากโลกหมด ไม่มีใครมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะดูแลโลกไม่มีใครเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อใช้ความรักหรือเมตตาธรรมค้ำจุนโลกโลกก็จะหมุนช้าลง แปลว่าอะไรโลกก็จะเสียสมดุล อันตรายอันยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นพระบิดาจึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้คือไปเดินตามหลังคนนำทางตาบอดไม่ได้เพราะคนที่ทำให้คนอื่นหลงทางก็จะวิบัติ คนที่ไปเดินตามคนที่พาหลงทางก็จะวิบัติและโลกก็จะวิบัติ พระองค์จึงทรงยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไม่ได้ จึงต้องให้เรามากล่าวพระโอวาทให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันทั้งโลกถึงแม้ฟังไม่พร้อมกันสดๆในคืนนี้ นี่ก็จะ 1:30 นนะ เราบอกเวลาจริงให้เพราะบางท่านฟังเพลินนึกว่าท่านกำลังชมเทปรายการหรือวิดีโอที่บันทึกไว้แต่ตอนไหนไม่รู้แล้วมา replay ให้ท่านดูไม่ใช่ นี่กำลัง stream สดๆให้ท่านฟังให้ท่านชม กำลังกล่าวสดๆให้ท่านชมไม่ใช่เทป สังเกตไหมนะทุกอย่างเนี่ยถ้ามีการกระแอมมีการกระไอมีการอะไรท่านก็จะได้ยิน นะมีการแสดงภาพบางอย่างผิดพลาดมันก็ผิดพลาดเสียงผิดพลาดก็จะผิดพลาดยกเว้นบางตอนน่าเกลียดและสามารถตัดต่อได้เพื่อทำให้มัน smooth ขึ้นเราก็จะทำแต่ท่านสังเกตได้ว่านี่คือสดๆเอานะ โลกวิกฤต ถ้าจิต แม้เพียงแค่จิตสำนึกของมนุษย์ป่วย หรือไม่มีมนุษย์ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกนี้หรือเหลือน้อยลงน้อยกว่าค่าจำนวนที่พระองค์ทรงกำหนดไว้เป็นค่าคงที่ ที่เราบอกแล้วจำนวนรูปธรรมมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกที่จะช่วยใช้ความรักค้ำจุนโลกจะต้องมีจำนวนเท่าที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ ถ้าน้อยกว่า โลกจะหมุนช้า ถ้าโลกไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย โลกจะหยุดหมุน หรือถ้าโลก มีคน มากเกินและเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมโลกนี้ก็จะหมุนเร็วเกินไปด้วย มันจำนวนค่าของคนที่เป็นค่าที่สมดุลที่ค่าของคนที่พระองค์จึงต้องทรงกำหนด ใครอยากจะมาเกิดใครอยากจะฆ่าตัวตายจึงทำอย่างนั้นไม่ได้ ถือเป็นความผิดอย่างร้ายแรง ประการที่สองพี่ๆน้องๆครับชาวโลกจะฉลาดน้อยลง โลกจะวิกฤตเพราะชาวโลกก็คือมนุษย์โลกเนี่ยจะฉลาดน้อยลง ถามว่าทำไมฉลาดน้อยลงถ้ามนุษย์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหลือน้อยลงที่อยู่บนโลก อำนาจแม่เหล็กโลก มันก็จะต่ำลงคือจะเสียสมดุล มนุษย์เราจะฉลาดมากจะฉลาดน้อยมนุษย์เราจะสามารถติดต่อเชื่อมโยงกับจักรวาลอื่นๆได้ต้องติดต่อผ่านโครงข่ายสนามแม่เหล็กของโลกที่เชื่อมโยงกับสนามพลังงานสนามแม่เหล็กของดาวดวงอื่นหรือของจักรวาลอื่น การใช้ปัญญาของมนุษย์หรือการสื่อสารติดต่อกับจักรวาลได้มันทำให้มนุษย์ฉลาดขึ้น มนุษย์ฉลาดคือคนที่สามารถมีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองได้โดยการใช้จิตกับปัญญาเป็นคลื่นไปเซิร์ชหาองค์ความรู้หรือองค์ธรรมะที่เป็นสัจธรรมชั้นสูง นะในจักรวาลนี้ได้ ซึ่งถ้าสนามแม่เหล็กโลกอ่อนแอนะยกระดับไม่สูง จิตตปัญญาของมนุษย์เราก็จะไม่สามารถเชื่อมโยงกับสนามจักรวาลเพื่อจะไปค้นหาคำตอบที่สุดยอดที่เป็นเลิศที่เป็นอัจฉริยะที่เป็นปัญญาปาฏิหาริย์เอามาเข้าสู่เป็นองค์ความรู้ของดาวเคราะห์โลกเสรีนี้ได้ เราพูดหยาบๆให้ท่านฟังเราจะไม่ลงลึก เพื่อจะอธิบายว่าถ้าสนามแม่เหล็กโลกมันอ่อนแอโครงข่ายสนามแม่เหล็กโลกมันยกตัวจากพื้นโลกต่ำไม่ถึง 60,000 กิโลเมตรเลยมันต่ำมากเลยยก นะท่านก็จะเป็นคนทั้งโลกนี้ก็จะไม่ฉลาด จะไม่ฉลาด คือพูดง่ายว่าจะไม่สามารถคิดสร้างสรรค์อะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะสนามแม่เหล็กโลกเสียสมดุล ประการที่3โลกจะวิกฤตเพราะชาวโลกจะมีอายุไขสั้นลง อายุไขสั้นลงท่านรู้ไหมว่าอายุไขหมายถึงอายุไขของเครื่องยนต์แห่งกรรม ยังไม่ทันถึงคิวที่จิตวิญญาณขอโอกาสจากพระบิดาหรือพระผู้เป็นเจ้าเพื่อ reset ตัวเองใหม่คือตายไปในชาตินั้นจบสิ้นอายุไขแล้วรีบมาเกิดใหม่ยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับ แต่อายุไขจะสั้นลงเพราะเครื่องยนต์แห่งกรรมจะทรุดโทรม อวัยวะภายในที่เป็นกลไกอัตโนมัติจะทำงานไม่สม่ำเสมอ จะกระตุก เช่นหัวใจจะกระตุก เต้นไม่เป็นจังหวะหัวใจจะกระตุกปอดจะทำงานไม่เต็มพลังนะอวัยวะภายในที่ใช้ไฟฟ้า นะใช้ระบบไฟฟ้าอัตโนมัติเนี่ยจะแปรปรวนจะวิปริตเพราะอะไรครับเพราะว่าเครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ของท่าน จะต้อง โลกพาหมุนตัดผ่านสนามแม่เหล็กโลกที่ห่อหุ้มโลกไว้รวมทั้งตัวท่านด้วย ถ้าโลกหมุนช้าลง และถ้าอำนาจแม่เหล็กโลกอ่อนแอ พลังอำนาจของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่จะเกิดขึ้นในเครื่องยนต์แห่งกรรมของท่านเพื่อเอามาใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ทุกเซลล์และเอามาใช้ในการทำงานของอวัยวะ ที่ ทำงานในระบบอัตโนมัติ มันจะบกพร่อง มันจะทำงานไม่เต็มพลัง โอกาสที่เครื่องยนต์แห่งกรรมรวมทั้งอวัยวะมันจะเสื่อม ไม่ใช่สมองอย่างเดียวร่างกายสังขารก็จะเสื่อมมันก็จะห่อเหี่ยวหดหู่มันก็จะย้อยมันก็จะหย่อนและมันก็จะยาน เร็วกว่ากำหนด นี่คือความวิบัติของโลก และก็ทุกคนก็คือโลกกันแหละมนุษย์เองเนี่ยก็จะวิบัติเอง นึกออกไหม ประการที่4มหันตภัยพิบัติจะรุนแรงขึ้น มหันตภัยโลกจะรุนแรงขึ้นเพราะโลกเสียสมดุล เวลาโลกหมุนช้าลง แกนหมุนของโลกก็จะส่ายถอกแทกถอกแทกเหมือนลูกข่างที่เด็กเล่นตอนที่มันกำลังจะล้ม โลกมีอาการเหมือนกำลังจะล้มเห็นไหมฮะ สนามแม่เหล็กโลกก็วิปริต โครงข่ายสนามแม่เหล็กโลกก็เสียสมดุล แกนหมุนของโลกก็แกว่งไปแกว่งมามันทำให้มีผลอะไร มีผลต่อกลางวันกลางคืนมีผลต่อภูมิอากาศที่สำคัญก็คือจะมีผลต่อการสั่นสะเทือนของพื้นเปลือกโลก เนื่องจากแรงระเบิดในแกนโลกเพราะจิตมนุษย์เนี่ยนะมีความรักหรือมีพลังงานด้านบวกให้กับโลกน้อยไป การระเบิดในแกนโลกไม่สม่ำเสมอพอมันไม่สม่ำเสมอปั๊บแผ่นเปลือกโลกที่มีอยู่ด้วยกัน3แผ่นตอนนี้มันกลายเป็น7แผ่นเพราะมันแตก เนื่องจากโลกเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาหลายครั้งแล้วมันก็จะเกิดการสั่นไหวแรงๆก็คือมีการกระตุก เพราะแรงดันมันไม่คงที่มันไม่สม่ำเสมอมันมีการทรุดขึ้นทรุดลง ถ้าเป็นทรุดขึ้นทรุดลงใต้มหาสมุทรมันก็จะทำให้เกิดสึนามิใช่ไหมแต่ถ้ามันนะมีการเคลื่อนที่พื้นเปลือกโลกมีการเคลื่อนที่ในแนวนอนมันก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหว ถ้าเคลื่อนที่แรงมันก็จะไหวแรงเคลื่อนที่ค่อยก็จะไหวค่อย โอกาสจะไหวแรงมันมีสูงอยู่แล้วเพราะว่าแรงดันในแกนโลกมันไม่คงที่มันเลยทำให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวในแนวระนาบก็มีเคลื่อนตัวในแนวขึ้นขึ้นลงลงในแนวดิ่งก็มาก นี่คือความจริง ที่มันจะเกิดขึ้น ที่จะทำให้โลกนี้วิกฤต และถ้ามันวิกฤตแรงๆถึงขั้นวิบัติไหมพี่น้องครับ ถึงขั้นวิบัติแน่ ถ้าภาษาหยาบๆคำว่าวิบัตินี่เขาแปลว่าซิบหายอ่ะ นึกออกไหม ประการต่อมาประการสุดท้าย มนุษย์ จะเผชิญศัตรูจากอวกาศ เนื่องจากรั้วของโลกไม่แข็งแรง คือสนามแม่เหล็กโลกอ่อนแอ โครงข่ายของสนามแม่เหล็กโลกไม่สมดุลท่านจะสังเกตเห็นไปเรื่อยๆให้สังเกตท้องฟ้าจะมีลูกไฟลูกใหญ่ๆเนี่ยนะพุ่งผ่านลงมาในบรรยากาศโลกประเทศนั้นประเทศนี้แล้วมันจะตกเกือบใกล้ถึงพื้นโลกบ่อยขึ้น และต่อไปท่านจะได้ยินว่านะลูกไฟก็คืออุกกาบาตเนี่ยตกถึงพื้นแล้วเหลือเป็นก้อนแล้วมนุษย์ดีใจเก็บได้ก็ไปขายเป็น10ล้าน100ล้านดีใจเถอะครับวันหน้าก้อนที่ลงมามันจะลงบนหลังคาบ้านแล้วใหญ่กว่านั้น แล้วจะเป็นหลุมลึกถ้าลงในทะเลก็จะเกิด คลื่นยักษ์ไซโคลนท่านเข้าใจคลื่นยักษ์ไซโคลนไหมลงตู้มในทะเลหรือมหาสมุทรมันจะเกิดเป็นวงคลื่นโดยรอบและกระจายไปทั่วทิศนะ รอบๆชายฝั่งมหาสมุทรที่ไอ้ก้อนอุกกาบาตเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญมันตกลงมาเนี่ยจะได้รับภัยจากสึนามิก็คือคลื่นท่าเรือ พร้อมกันทั้งหมดที่อันไหนถึงก่อนก็จะโชคร้ายก่อนอันไหนถึงทีหลังก็โชคร้ายทีหลัง มันจะไม่ใช่เป็นคลื่นหน้ากระดานแบบเดิมถ้าเป็นก้อนอุกกาบาตตกตุ้มลงไปในมหาสมุทร นอกจากน้ำจะเสียน้ำจะร้อนถ้ามันก้อนใหญ่นะเพราะมันเป็นลูกไฟ มันไหม้ไม่หมดอะ สึนามิไม่ว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆ พี่น้องที่มีบ้านเรือนนิวาสถานอยู่ติดชายทะเลติดมหาสมุทรจงจำคำพูดของเราไว้ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะได้เห็นแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว เพราะทุกวันนี้โลกมันวิกฤตไปหมดแล้ว เพราะมนุษย์วิกฤตด้านจิตสำนึก โลกกำลังวิกฤตตาม เมื่อวิกฤตทั้งมนุษย์ วิกฤตทั้งโลกและมันวิกฤตไม่หยุดมันก็จะวิบัติทั้งมนุษย์และทั้งโลกพี่น้องครับ ศัตรูจากอวกาศยังไม่ใช่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เป็นเทววัตถุอย่างเดียว ยานที่มาจากต่างพิภพ ต่างดาวต่างอะไรที่ท่านชอบเรียนรู้กันนะ มันก็จะมา แล้วเราก็จะต้องต่อสู้กับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย ต่อสู้กับภัยพิบัติโลกต่อสู้กับเชื้อโรคต่อสู้กับดินน้ำลมไฟที่มันจะเป็นภัยพิบัติว่ามากแล้วต่อสู้กับการรู้แจ้งต่อสู้กับมารหรือซาตานเพื่อจะทำให้ตัวเองหลุดพ้น นับว่าอักโขแล้วต่อสู้กับการบ้านการเมืองต่อสู้กับเศรษฐกิจต่อสู้กับการมีชีวิตรอดว่าต่อสู้ยุ่งยากแล้วยังจะต้องมีศัตรูที่มาจากฟ้าอีกทั้งที่ไม่มีชีวิตและทั้งที่มีชีวิต ทั้งที่เราสู้ได้และเราไม่รู้ว่าเราจะสู้ได้หรือไม่ยังมีอีกมากมายซึ่งวันนั้นเราจะต้องมาพูดให้ท่านฟังอีกไม่งั้นท่านก็ไม่รู้ ไม่งั้นท่านก็ไม่มีกฤตสติ แต่วันนี้ เวลาของเราก็คงจะมีเพียงเท่านี้มั้ง นะเพราะเลยเวลา 1:30 นตามที่ตั้งใจไว้พอสมควรนะก็หวังว่าท่านคงจะได้ประโยชน์จากการสื่อพระโอวาทตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งมาจนถึงวันนี้จาก EP 315 ขอขอบคุณน้องออสน้องบุญธรรมทีมงานที่อยู่เบื้องหลังการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งรวมทั้งรูปธรรมที่ไม่มีเครื่องยนต์แห่งกรรมพี่ๆน้องๆช่างเทคนิคของเราที่น่ารักซึ่งอยู่ในวงโคจรของดาวพฤหัส เรากราบขอบคุณทุกๆรูปธรรมและที่สำคัญที่สุดคือกราบพระบาท พระบิดาที่ทรงพระเมตตาให้บทเรียนอันล้ำค่าแก่มนุษย์ ขอพระบารมีของพระบิดาทรงเมตตาช่วยละลายมิจฉาทิฏฐิของเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่ได้ฟังความจริงที่เป็นอนุตตรธรรมชั้นสูงสุดเกี่ยวกับเรื่องของปฏิเสธ วัฏฏะ สงสาร แล้วจิตวิญญาณจะหลงมิติในที่สุดเมื่อหลงไปแล้วทั้งจิตวิญญาณเองและทั้ง โลกเสรีนี้จะถึงการวิบัติ ลูกจึงจำเป็นต้องขอพระเมตตาพระองค์ประทานพระโอวาทสำคัญบทเรียนบทนี้สำหรับวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2564 ถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นของขวัญปีใหม่จากพ่อผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณของมนุษย์ทั้งโลกคือพี่ๆน้องๆทุกคนทุกชนชาติและทุกศาสนา กราบพระบาทพระบิดาทรงพระเมตตาโปรดประทานพระพรอันประเสริฐโปรดประทานพลังงานความรักก้อนสุดท้ายสำหรับคืนนี้ให้กับพี่ๆน้องๆของลูกได้เติมเต็ม เพื่อทำให้ทุกคนไม่ง่วงนอนไม่อ่อนเพลียนะมีพลังอำนาจมากขึ้นเหมือนพระองค์ทรงชาร์จแบตเตอรี่ที่ต่อมไทมัสให้กับพี่ๆน้องๆที่มีพลังอำนาจทางจิตวิญญาณที่อ่อนแอได้มีพลังอำนาจที่เข้มแข็งขึ้น ขอให้พี่ๆน้องๆของลูกทุกคนมีสติทางวิญญาณมากขึ้นจากพระโอวาทของพระองค์ในค่ำคืนนี้ ท่านทั้งหลายจะติดตามรับชมรายการนี้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่องทางเดียวกันนี้คือ Facebook วิสุทธิปัญญาและทาง YouTube ช่อง chitchakraval ในรายการ chitchakraval อ่านโลก ในครั้งต่อไปคือครั้งที่ 316 วันนี้ถ้าเรามีสิ่งใดที่ก้าวล่วงท่านทั้งหลายไปด้วยกายวาจาใจเพราะความไม่รู้เพราะความประมาทหรือเพราะความขาดสติเรากราบขออโหสิกรรมต่อพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยทั้งที่มีรูปธรรมและไม่มีรูปธรรมและลูกกราบพระบาทพระบิดาทรงพระเมตตาเหมือนเดิมทรงกระทำโมฆะกรรมคือให้อภัยกับลูกด้วยถ้าลูกๆของพระองค์คนไหนพี่ๆน้องๆของลูกไม่ยอมอโหสิกรรมหรือไม่ยอมให้อภัยกับลูกและยังก้าวล่วงอีกขออย่าให้ลูกไปเกี่ยวเวรเกี่ยวกรรมกับผู้ที่ไม่ประเสริฐเหล่านั้นนะเพราะเขาพิพากษาตัวเขาเองแล้วนะกราบพระบาทพระบิดาที่ทรงพระเมตตาลูก เสาร์หน้าลูกจะกราบพระบาทพระบิดาและมาพบกับพี่ๆน้องๆบนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ใหม่ ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีปีใหม่ครับ